สวัสดีครับผม game ct caster กันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition ครับผมวันนี้ครับ ผมจะมาสร้าง map The Hung เอ่อ Hunger Game ครับผมเป็นคนเขียนเองนะการสร้างครับก็คือแบบง่ายๆครับ ก็คือเราต้องวาง slab ไว้อย่างนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำนะครับ ผมก็จะให้คนดูครับว่าทำแบบไหนครับ แล้วก็ไปทำกันได้นะ ไม่ทำก็ไม่ต้องทำจะทำคุณก็ทำไป อันนี้ไม่ว่าผมไม่ได้บังคับนะครับ ถ้าคุณอยากทำก็โอเคตามอัธยาศัยของคุณ อย่ามาด่าคอมเมนต์ผมแล้วกันนะ อย่ามาด่าผมกัน ก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นสาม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 คูณสี่ครับ คือสามเนี้ยสี่วงกลมหนึ่งอะไม่รู้หรือเปล่านะ ไม่รู้ผมกะไม่ค่อยเป็นด้วยสามคูณสี่ยังไม่รู้เลยคืออะไร นี่ผมเล่น Minecraft มาเป็นปีเป็นชาติเลยผมยังไม่รู้เลยสามคูณสี่กะอะไรนะกะไม่เป็น กะไม่เป็นไง คือความที่เรากะไม่เป็นก็กะไม่เป็น ก็เวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันศูนย์จุดสี่ครับ เพราะว่าถ้าเล่นศูนย์จุดสามครับ ก็เราจะเอาของใส่กล่องไม่ได้ ครับ ก็งั้นเลยครับ ผมเลยต้องใช้ศูนย์จุดสี่ไง ตอนนี้คือศูนย์จุดสี่คือตัวช่วยที่ดีมากสำหรับผมนะ ก็นะ หลังจากที่ศูนย์จุดสี่ก็ออกไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนก็โอเค กระแสตอบรับเกม Minecraft ก็ดีขึ้นนะ ผมก็ไปดูกันนะครับว่าเขาบอกว่าจะออก ศูนย์จุดห้า แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะออกวันไหนนะ เขาบอกจะออก ไม่รู้ก็จะพูดแค่คนอังกฤษหรือเปล่า ถ้าไทยไม่ออกแล้วนะ ผมเสียใจมาก ผมจะไม่ได้เล่น Minecraft อีก ผมก็จะเสียใจมาก แต่ผมก็จะเสียใจมาก มันดูไม่เป็นวงกลมแล้วอะ นี่นี่นี่มันจะดูแบบนี้ นี่นี่นี่ไอ้แกะออกไป ให้ดีนะ ผมเคยมีความแค้นกับแกะมาหนึ่งครั้งครับ ก็คือแกะพา creeper เข้าบ้านผมครับ ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่รู้ว่าตอนนั้นน่ะ บ้านแบบกำลังสร้างอู้แบบสวยเลยอะเสร็จใหม่ๆ แกะมาปุ๊บ อ้าว ก็บอกว่า อ้าว แกะมาแล้วไม่ไม่ตีมันออกไปครับ ไม่รู้มันแค้นผมตอนตีเปล่า มันไปเรียก creeper มาเลยอะโอ้โห แกะอำนาจสูงส่งมาก เดี๋ยว ผิดปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเกสผมใช้เกสบล็อกครับ เพราะว่ามันจะได้สีสวยนะ ไม่เกี่ยวกับสีสวย หนึ่งสองสามกะสามก็กะสามไป โอเค อย่างนี้กัน ไอ้แกออกไปอุ้ยมัน หามันจะทำให้ผมเครียดมาก แค่แก่ตัวเดียวมันทำให้ผมเครียดสุดของสุดสุด สาม สามหกเก้าไอ้บ้าเก้าแล้วเกิน โจผมนี่ชื่อเอกชื่อเอกเลย กลายเป็นเอกเฉยเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมทำผิดปะวะ ไม่ผิดไม่ผิด เอามาเลย ก็อันนี้ครับก็เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับผมก็ น่าจะสนุกอยู่เอาไปเล่นกับเพื่อนๆครับ คือผมเล่นมาเนี่ยผมไม่ค่อยมีใครมา .js ให้ผมเลย ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยนะคือ ผมเล่นได้เฉพาะตอนอยู่โรงเรียนวันคริสต์มาสนี่แหละ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามัน เพราะว่ามันมันมันอะไรวะ มันหยุดอิสรภาพครับผม มันแบบให้เราทำอะไรได้อิสรภาพ ให้เกิดอิสรภาพครับ ที่ผมชอบที่สุดในโลก ครับนั่นแหละครับคือผมเอามาทีไรว่าแบตหมดทุกที ผมเอาโทรศัพท์ไปทีไรนะวันที่มาแบตหมดทุกทีครับ เอาไปเล่นกับเพื่อนแล้วไม่มีโอกาสตอนนั้นก็ ยังเคยถ่ายคลิปอยู่แหละแต่ว่าตอนนั้น จะเรียกไงดีอะ จะเรียก channel จริงก็ไม่เชิงจะเรียก channel ต่ำ ก็ไม่ก่อย channel ไม่เจ๊งหรอกครับคือ ตอนนั้นแม่ผมยังไม่สนับสนุนครับ แต่ตอนนี้โอเคครับผมไปได้แล้วครับ สบายสบายเย็ดอยู่ครับ แม่ผมเป็นตัว จะเรียกตัวถ่วง ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะทำก่อนครับก็เปิดอ่ะ นี่ใจดีไงนี่ใช้ BlockLauncher Pro ไงสามารถเปิด YouTube ให้คนฟังได้ จะเปิดเพลงให้ฟังกันไม่อะไรทำละ ไหนเพลงอะไรอ่ะ อ่า เออเดี๋ยววันนี้ครับ ไม่เอาดีกว่าเอาคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะมาสอนอะไรต่างๆละ ตอนนี้ครับขอแรงก่อน เอาเพลงล้อด้วยกัน เพลงย้อนเพลงที่ผมชอบที่สุดเพลงของฮอร์โมนซีซั่นสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ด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  อืม อืมอื โอเคครับก็เสร็จแล้วครับมัน เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไอไอเออคือได้วงกลมแล้วแต่ว่าไอเนี่ยมันแปลกๆอันเนี้ยมันต้องขึ้นเลย เนี่ยมันต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ อ้าย มันไม่มีความเป็นวงกลมเลยไง อันเนี้ยครับไอ้สามอันเนี้ยมันไม่ขึ้นมันต้องขึ้นครับ ผมกลับไม่เป็นด้วยไงคือ เลขคำนวณไม่เป็นครับผมเก่งเลขนะรู้แต่ว่า พูดถึงไมค์ครับครับอย่าไปพูดเลยครับมันยาก ผมแปลอย่างนึงคือเพลงนี้มันจบแล้วเนี่ย มันจบแล้วเนี่ย ไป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 ดูครับจะรู้ครับไปดูหนังโมซีซั่นสองครับ จะรู้ครับคือเพลงประกอบ อืมเอาที่แกสบายใจใครใครเข้าใจคุณบ้าง จะไปรู้มันมันถามบอกมา ที่มองว่า ตอนจะที่ หัวใจ ที่สุดมันคืออะไร สิ่งที่มันหายไปความงามที่มันหายไปความเจ็บปวดที่หัวใจ มีใครเข้าใจฉันบ้าง อยากฟังเพลงอะไรต่อไหมครับหรือว่าอยากฟังเพลงเดิม ผมอยากฟังเพลงเดิมมากกว่า เออช่างมันเถอะไม่ต้องตามมาแล้ว โอ้โหมืดเลยหานอนก่อน อ่าบังบังบัง จุกจุกนอเดอะแมทริกเดี๋ยวเปิดเพลงใหม่ ต่อต่อ ไว้ครับก็ต้องวางกล่องไว้เยอะๆนะ เริ่มแล้วของทั้งหมดแล้ว เช็ดก็พอไม่ต้องแท็บเล็ตอย่างนี้ ทำแบบ ง่ายๆก็พอครับผม แล้วก็ผมไม่ดูนะครับผมก็กินฟังเพลงสบายใจเฉิบ กล่องเยอะไปไหม <laughs> กล่องเยอะมาก เดี๋ยวแป๊บเดียวเผลอเผลอ
ไม่ได้พอ ยังกลัวทุกที ไม่รู้ไม่เห็นวิธีหัวใจมันกร่อน ฟังลึกตรงนี้มานาน ปิดเอาไว้ข้างใน เพราะชีวิตมันทอง มันจะย้อนกลับมาใหม่ ไขว่ คว้า หาทาง ใครล่ะที่จะเข้าใจ
ผมต้องมานั่งไล่จำกล่องอีกแล้ว
ความงามที่มันไม่จริง ความสุขที่ฉันต้องการ ที่สุดมันคืออะไรความจริงที่ไม่งดงาม ความงามที่มันหายไป ความเจ็บก็ที่หัวใจ ไม่ใครเข้าใจฉันเลย ที่สุดมันคืออะไร
ไม่ผมไม่ได้ทำอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยว อันนี้ครับผมจะกลับเอาไปเล่นกับช่วงปีหน้านะ ปีหน้าไม่รู้จะเก็บทันไหม แต่ปี ปีนี้แหละแต่ขึ้นป สี่นะตอนที่ นี่แค่ปสามนะ อืม โอเค อ่ะตอนนี้เห็นมาแล้ว เดี๋ยวต่อไป สี่คนสุดท้ายครับ ครับเดี๋ยวผมขอไปตัด อันนี้แป๊บนึง ครับผมได้ตกแต่งมาแล้วครับผมก็ นะ ก็วันนี้ครับขอจบ part เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมมีความลับอย่างหนึ่งครับถ้าเพื่อนผมมาดูคลิปนี้ครับ เขาจะไม่รู้ครับว่ามีความลับอะไร และปีหน้าเจอกันอืม อืมอืม อืมอืมเด็กนิ่งไป อืม อืม อืมเนี่ย จบกันด้วยภาพนี้แล้วกัน นี่สวยไหมล่ะเนี่ยก็ ก่อนไว้ก่อนสวัสดีครับ